สมพอสมพอ <laughs>
ไอ้โยตะกี้ เมื่อยไหม
มวยฮะ
เออเมื่อยเลยย่าลูก โอ้ ค่อยเมื่อยหาเจ้าได้เหมือนเนาะ
โอ้ยเป็นผักเน่าคือผักข่า นี่ ป่า เอาคำใหญ่ๆเอาผักหอมพร้อม ห่อ กับ
น้องน้องแม่
โดยแม่กินก่อนคำหนึ่งดุ
น้องน้องแม่ น้องน้องแม่
เด็กน้อยบ้านนอกไม่เคยเห็นน้ำเส <laughs> เด็กน้อยบ้านนอกไม่เคยเห็นน้ำเส บักกา
นี่
สบายดีแน่ลูกเลยสบายดีแน่ลูก
สวัสดี นี่อ้วน
โอ้ย อืมโอ้ยอีผู้
อ้วนอ้วนเต็มเลย
เต็มเลย
เออ สบายดี นี่อ้วนเต็มน้ำมากินน้ำแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สู้สุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยคนหากิน มื้อนี้กะสาวผู้ไทยพา เลาะเสทุกคนเลาะแคมเส หาซ้อนหาซ่าและก็หาปลากินทุกคน ไปรอลุ้นนำกันว่าเฮาได้เปิดกินมื้อนี้นะหาเลาะแคมเสกินมื้อนี้พาเด็กๆเลาะน้ำเสเด็กๆนะเยอะลงเลาะน้ำเสแต่เฮิงๆพุ่นแล้วแหละทุกคนแต่สาวผู้ไทยยังไม่เวลาพามานะและมื้อนี้ได้เวลาพาไปกันเลยทุกคนดีใจขนาดทุกคนลงมาฮอดน้ำเสก็ป้า ไปไม่เคยเห็นน้ำเสจากเธอนะ อืม
น้ำเสีย
เออ
เก็บสบายบ้างนะน้ำเสียแต่บ้าง
นั่นโอ้ มนป่ะ
อืม
มนป่ะ โอ้กินขนมพร้อม ว้าว
สวัสดีเด้อสวัสดี
หลอเส
ไปหาปลาไป
ยิ้มหวานแน่ สมพอสมพอ <laughs> บาย เฮาจะไปพูนพูนแหละ บอนแหนมเห็นพูนแหละ ถือสวิงไปนำทุกคนนี่ ซอนจุง ซอนจุงรอตามแคมสี สาวผู้ไทยก็มาเอาเฮอจักของเขาอ้ายอยู่ลุ่มทุกคนแล้วก็ขี่ขึ้นมาเนอมาหับเบาหลุนเบาหลุนพร้อมไปแล้วก็จักเผอพร้อมทุกคนไปรอรุ่นนำกันก่อนเฮาจะไปกะ ก่อนอื่นกะสาวผู้ไทยก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจสาวผู้ไทยตลอดมา คอยมาคอมเมนต์เฮาเฮ้ยกำลังเจอให้นะ ตอนนี้ก็เฮามาฮอด บอนพักแล้วทุกคน บอนอยากกินข้าวกินน้ำเฮาก็อยู่นี่แหละ อืม บ่าวหลุนกับบ่าวผู้ไทยห้าเกมเครื่องเกมคองหุ่นเด็กๆก้าวก้า ก้าว อย่าไปไกลได้ลูก
อย่าไปอย่าไปเธอไม่เห็นได้
มาแม่ มาดิเขาเคยเพ่ เห็นด่านงามเลยทุกคน ป้าวิวอยู่นี่ หมดเท่านั้นขันพ้นมีตก บรรยากาศดีขนาดทุกคน ป้าบอนนี่ก็คักเลยเฮ้ย
ว้าวมากเลย
อู้เด็กๆกะ <laughs> วิวธรรมชาติเส บ้านสาวผู้ไทย เมื่อกี้นี่กะบ่าวผู้ไทยกับอ่าบ่าวรุ่นกะไปหาตีหมองทุกคนสาวผู้ไทยว่าสาวสาวผู้ไทยว่าเยอะซ้อนแต่กะลูกสาวผู้ไทยให้นะมันมันยากย่านตกเออก็เลยเออย่าและมีซ้อน บ่าวผู้ไทยกับบ่าวรุ่นไปหาตีหมองที่เพิ่นมาสาวผู้ไทยกะนั่งท่าอยู่นี่แหละพากันมากองฟืนกองไฟ มาเอ็ดกินกินข้าวเขาทุกคน มากินข้าว กินข้าวอยู่กลางแม่น้ำ นี่ของกินเฮากับทุกคนมื้อนี้ ป้าบ่าวไทยกับ บ่าวหลุน ไปกวาดหมองกินนี่ ฮ่า บ่าวหลุนได้เลิกกวาดหมองกี่โมงวะ
นะ โมนเลย
เออ
ปลาลายทุกคนเลย ที่เรียกกระทือโมงละ
อืม <laughs> พาเพิ่นละ
เอาทีนี้ฝนตกไปทุกคนเลย
เบิ่งมืดครึ้มตั้งซอเลย
มืดมาเลย
นี่เครื่องกับกับชาวผู้ไทยเอามาแต่เหินทุกคนเฮาเยอะซอยจำปากินได้มันนี้ได้ นี่ผักเน่าอยู่ในแคมป์เหินชาวผู้ไทยแล้วก็ผักบกผักหอม แล้วก็มะฮุ่งทุกคน ตำมะฮุ่ง ว่าแล้วก็มาแคมปิ้งกันได้ทุกคนเลย มากินอยู่ตามแคมป์เสเฮิงแล้วไม่ได้มากินให้นะ พาเด็กๆมาเปิดหูเปิดตาเลย เอาเครื่องครบมาอยู่ได้ทุกคนเลยอย่าตำหุ่งแล้วก็ซอยจำปา มานี่ เมื่อทุกคนพากันดิ้นน้ำเลยก้ามาพี่ก้ามาหาแม่พี่ มาหาแม่พี่ ก้าวโว้ยพากันดิ้นน้ำเลยทุกคน
ม่วนบ่
ไปบ่เลย มวนเบามาเนี่ยมาดิ้นน้ำนะ
ม อน
ฮะ
น้ำ
พุ่น คอยได้คอยได้พลาดได้ก้าว
โอเคนี่
เออพาน้องคอยเอ็ดแบบนั้นแหละพลาดได้
ไปนั่ง
เลาะมะฮุงแล้วก็จะมาใส่ปากก็ทุกคนนี่ ปากเอากะพอได้กินอยู่เด้อ พอแต่ได้กินฮะนะ คันให้ก็ไม่ได้ให้พอแต่ได้กิน อย่าปิ้งแน่เลยก็ใส่ยำแน่
อย่างนี้นะ เอาโน่นเอาโน่นเอาอะไรมันอะไร
บีดเงี้ยมาบีด โอ้ไข่เต็มท้อง
ปลามาละ
อืม ได้แบบนี้
โอ้จะไม่ใช้มันก็ได้ปลามาละ
มีใช่มันอะไร ไข่
มันมัน
ไข่ติดท้อง
ใคร
ไข่เต็มท้อง
มูลีตีหมองไหนมีสุดเลย ตีห้าหุ่งห้าหุ่ง มีว่าเพื่อหาหุ่งบาทหกเจ็ดโตแปดโต พอได้กิน
โอ้ปลาไม่ไข่ได้ไม่ได้เนาะ ปลาดุนมีกินดอกปลาสุก กินปลาดิบกินกินเป็นโตได้มีช้อยมีขี้มีเว้ยจับ พอดีกินข้าวเทงนะคะ ซอยปลาตอง
แซ่บเลย
นี่ไม่เคยกินจักเทื่อนะ
โอ้
นี่ตัวนี้เขาก็จะเอาไปปิ้ง ส่วนบ่าวรุ่นกับบ่าวผู้ไทยก็ เยอะซอเก็ตต่อคือบ่าวรุ่นกับบ่าวผู้ไทยซอเก็ต ซอยจ้ำส่วนปิ้งนี่สาวผู้ไทยจะหับพละเอง
โอเค
พอแล้วทุกคนเอ้ยปิ้งกระซับนี่ ไผ่มันเริ่มเป็นกอแล้วสาวผู้ไทยจะปิ้งก่อนอย่ามันมืดกอก่อนนะ โอ้ยยังมีนาบ่เด็ก
มีห้าทองอยู่
ๆหาทอง
ห้าของ ของได้เลย้
โอ
โคคนมีเห็นแต่
นี่ไม่ปิ้งเขาก็ได้เลยทุกคนถ้าไปไปตัดไปปิ้งกิน เออเสือเกิดเป็นหนูก่อน โอ้ ปากกระดินน้ำจะได้หนาว
เห็นหอย
หาหอย
เอาหาหอยนี่มันได้แต่ก้อนหินมันไม่ได้หอย
จะได้ก็หนาวเนาะ
อีอีอันหนึ่งอ่ะยาวไปต้มเหรอ ไปหนึ่งเอาไปต้ม ปลาอะไรนะ ใหญ่ใหญ่ได้ตัวใหญ่ๆเนาะ ถ้าแม่ได้มากินเฮ้ย
หอย
เฮ้ยเต๋อ
เออ
เฮ้ยเต๋อ โอ้เย็นสบายไป ถ้าทองอีกก็ ของของ ทองทองทอง
นี่ทุกคน ได้สองปี
กระทองก็
เดี๋ยวไอ้เอาก้อยพละพละไรพละพละไร นี่นี่เอาพอปะ
คอยได้ลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนั่นพอแล้ว
เป๊ะ
พอแล้วเออลอย
เกิบถือเกิบบ่
เสื้อเสื้อเสื้อ พอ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 ไอ้เอ้ยไอ้เก้า พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาน้ำลง
จากมาหุงก่อนทุกคน
แม่
เฮ้ย ดินแอบอ่าดินแอบอ่าแอบ เออ
แล้วบ้าง แล้ว แล้วบ้างแล้ว
ผู้ดินแลนหยอกกันเลย อ้าเจ้า
เออ
จึงเขาแน
ก็เมื่อยหาเจ้าได้เหมือนเดิม
่
เมื่อยไร
มวยฮะ
เออเมื่อยเลยย่าลูก โอ้ ค่อยเมื่อยหาเจ้าได้เหมือนเดิม
สองไอ้น้องกับพากันดิ้นนะหมานะ มาลักลี น้องมวยฮาไอาย
โอ้แฮมเป็นตาแชบเลย เรือห้อยอยู่ทุกคนเลย
พอดีบัดปีนตั้งแต่ปีนนี้ปีนช่องเธอครั้งนี้สุกแล้วปีนอีกครั้งหนึ่งกินเลยบัดนี้ ตำหุงกินเลย สบายแล้วก็ไป
จะบอกมา
เสือสะมาให้แม่
ว้า
โอ้ย
เป็นงอเฮียเฮียเป็นงอ
ก็มีอ่ะ เลยเลยอ่ะ
โอ้ยเสียดาย
กูเอาได้ยังไงกูบอก
เอา
หนึ่งเต้าหนึ่ง แทงไว้
ว่าอะไรอันนั้นแม่
ฮะ
อ่ะบ่ง
เออนั่นเลย มะนาวชีวิตดีนะเอาดูนะ
โอ้
อ่อน
อืม ไม่ได้มะนาวไม่ได้ชม ก็ได้
เอามาหุง
ระวังเลย ปาดนิ้วมือเองนะ
ชิดชิด ปาดเล็บลงกิน
<laughs> บ่
ขาเล็บไปซื้อ ขาเล็บก็หอนหมดเลย ดินกระบีดเนี่ยดินเด้อ
อ่าขาอะไรขาตาปาดเมื่อกี้นี่ สิ่งที่ขาดไม่ได้ตำหุ่งเนี่ย
สุดเด็ด
ปลาแด
ปลาโต้
ปลาแดแซ่บ
เค็ม
ตำหุ่งก็แซ่บ
นี่แม่นได้ขวดตำแสบเป็นย้อนประเดะแสบ
อืม
ได้แต่มะนาว ไม่ได้มาเล่นยามัน ตามเท่าที่มี
หยวกหยวก
โอ้แดดก็ออกมาตอนนี้อี
ตอนของกินแล้ว
อืม ยายฝนตกบ่าวผู้ไทยยายฝนตก แดดออกเสื้อเก้าอีกแล้ว
จัดเลย ตัวแดงคักอาลี
นั่นเลย มันแดงย้อนไปวะ
มันเตียวเว้ย <laughs> มันเล่นกันไม่ได้เลยมันเตียวอย่างเดียว
อืม
บัดนั้น
เบิ่งรถขลุนมิเลจานเขาจะบอกรถ
เบิ้ง
มันคือน้ำลายอยู่แค่นี้
มันช้าคำคุยบ่เบิ้ง
เอ้ย
มาพ่อแม่พี่น้อง
มือแล้ว
มีแซบ <laughs> บอกก่อน
ตั้ม
มามาเด็กๆ
ปลาแซบเลยนี่
ปลาแซ่บ ปลาปลาที่โถของเรา ปลาถูกจะเฮ้ย
ก็ต้องซื้อมือปลาแซบ
เฮ้ย มันรู้จะนะ
นี่กินได้ลูกเพชรด้วยลูก
มักขนาดว่าเราจำ
กินโลดกินโลด
พากันอยากเข้าแล้ว
อืม
ด่าเขา
อยากเข้าแม่ เป็นบ้อง
ว้าวไปไหน
เดี๋ยวเฮ้ย
กินกินกิน
เย็นกลาง เด้อผักกับเขาเด้อ
เขาแม่ เขาแม่
มาหมดกินน้ำกันดิ กินกันนี่แหละ
เดี๋ยวเข้าปกระลายนี่มีบิน
กินกิน
น้ำปัง
เออกินปลาแมวเฮ้อ
โอ้ย เสือครบมือ
แม่จิ๊กแม่
เขาติด
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขา
กินข้าวน้ำกันเด้ออ่ะ นี่นี่นี่
เอ้า
เด้ได้นะอืมอืม อยากเขาเบิ่งได้โขมด้วยแก้วได้
อืม
มีผักเขานี่จะได้เด็กน้อยโขมซะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มานะกินข้าวนำกันเด้อ
เบิ่งสาวไทย เอ็ดเธอเบิ่ง นี่ไม่ได้ผักกระพูมันทุกคนเลยเป็นผักเน่าคือผักข่า นี่ ป่า เอาคำใหญ่ๆเอาผักหอมพร้อม หอม กับ
น้องน้องแม่
โดยแม่กินก่อนคำหนึ่งลูก
น้องน้องแม่ น้องน้องแม่ น้องแม่ หนึ่ง
ของแซ่บมันอยู่ที่ปาก คือแบบบ้าผู้ไทยน้อยเว้าแล้ว
ข้าว
เบิ้งเฮอกินข้าวกับปลาชิโถแซ่บๆไม่เยอะ เอา กิน
เขา เขา
โอ้เหยียบกล้ามพังเราแม่
เอาแม่
อืม คนกินอะไรเราก็ไป ไปจะนำมาอีก
กินทั้งแรง
อืม ช่วงนี้มันกินชาจำบาง ก็ลงจนลืม
ไม่กินเธอจำป่าเลยกินเยอะเฉยแค่ กินเยอะเลยจับไปเลย
เดี๋ยวฮ่าฮ่าได้กินเลย
อืม
กินแต่ไม่แซ่บ
ธรรมชาติพร้อม งามพร้อมละ ฮ่าฮ่าแม่
โอ้ เอา
กินทั้งแรง มันกินน้ำเปรี้ยวด้วย
มักก็มักตำมะฮุ่งเคยกินปิ้งปลาแซ่บๆแม่ไข่ไม่เยอะ กินตำมะฮุ่งเยอะ
คือมันเน่าแล้ว ความแซ่บถึงกระป้า
อืม เอ้าไม่เลย เอ้า
แม่บ่กินทิมไม่อยาก อ่ะ
เงินเข้าปากข้างในค่ะ
อืม
อ่ะ
ดิมละ เอ๊ะเอ๊ะ
กินข้าวไปเปิ้ลแม่ป้อนปลา
สิป้าป๋า
กินปลา
สิป้าดงแม่สิป้าดงแม่ป้าดง จ้ะป้าดง
กินทั้งเต้นทั้งแรง
พี่พี่เอ๊ะเอ๊ะ เอาเอา
กินอะไรครับ ให้มันเต้นเลยครับมันหลงเด้เอามือ
บอกไงโหสมนะ
มีเต็มมือเธอแล้วมันจะ ย่างเราตลอด มามามาเพิ่มมัน
จำจำจำ
อ่า
จำไม่ถึง
ตึงตึงตึง แซ่บเนาะ
ป้าดง
ยำยำมันมุนๆได้เหรอ
เออ
ยำมันมุนๆได้ยังกิน
ปะ
ยำกลาง
มื้ออื่นวางแผน ไปเรือ มันถูเนาะ เรือ
ยังอยู่
เรือปืนยังไม่ได้บ่
เออปืน
เช็คข้างในปืน
ไปปืนก่อน
ไปทุกคนหลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเขาก็
เอาได้เลย
พากันอาบน้ำก่อนทุกคนอาบน้ำก่อนจากมือ
แม่วุ้มนี่
<laughs> มาเลย เย็นค่ะขนาดพื้นหนักคนน้อย <laughs> เบิ่งทางคนน้อย เอาหลุนเบิ่งทางหลุน
ดำน้ำป่ะดำป่ะ
แม่
ดำเด้อหนึ่งสอง
มาเลย
มัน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 ได้เจอเลยเหมือนกันไม่ยากเลย
มามาเลย เอออันนั้นมัน
มาจับแม่ฉัน
ดำอีกป่ะ
ไปดำน้ำแม่ดำน้ำเป็ดบ่แบบบ่
มามาเลยมาเลย ไม่เกี่ยว
แม่ดำน้ำเป็ดปื้อแบบ
ไม่เอาเลย
เอา
แม่ดำน้ำเป็ดปื้อแบบ
เออป้าแต่งนะอย่าแต่งนะเออ ม่วนบ่ที่น้ำมันนี้ม่วนบ่
น้ำมือเนี่ย
ม่วนบ่
อืม
ขอบใจแม่เลยขอบใจแม่เลยแม่พาไปดีน้ำ
เจ
เออ
น้ำ
มื้อหน้าพามาดีอีบ่ มื้อหน้ามาอีบ่มื้อหน้า
เอ๊ะ มา
มา
ช่วยแล้ว เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ น้ำ
ดำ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 โห ดำโห
แม่ดำ
นี่หนึ่งสองสา
ดำหน้าไอ้ดำโฮ
มเมีย
นี่ไปดำน้ำแล้วน้ำ
อ่ะดำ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 
ดำดู
แล้ว
เอา
ดำโฮเหมือนดำหน้า
ดำดำหน้า
อะไรดำหน้า
ดำไปเลยกระโตจะละ
นี่ดำอ่ะไอ้นั่นดำโฮอ่ะ ดำแบบนี้ดำโฮนี่ นี่
วิ่งน้ำไง
ดำไม่ได้
ดำได้ยะ
หลังจากที่อาบน้ำแล้วกัน มาทุกคนมาฮอดแคมซีเลย ทาขึ้นบ้านเฮา นี่ รถจักรเช่าไผ่ก็จอดอยู่เทิงเฮินพุ่นแหละจอดอยู่เฮินค่ะแม่ ฮะเบิ่งนะยังดิ้นต่อได้เด็กน้อยนะไปแม่เฮินเฮินเฮินไป เมื่อเฮาได้ อยู่นี่บ่ โว้ยเว้ากับน้ำนี่หันแต่แต่ ถือเกิบนะ ถือเกิบถือเกิบ
เขาลงเขาลงมันเฮ้ยแต่ลงมัน
ได้ปลาพร้อมทุกคน ได้ปลามือกินพร้อมได้ ได้กุ้มอยู่ช่องขาบ ไปหากินข้าวแกงเลยกะได้ปลามือกินพร้อมทุกคน พอแล้ว ขึ้น
ตุยหน้าก่อนตุยหน้าก่อน ตุยหน้าก่อน
ถือถือเบิ้งในก้าไอ้เกิบอ่ะ อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ทุกคนถ้าเบอร์ห้าเบอร์ชับใส่ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาวไทยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวไทยอีกคลิปต่อไป สบายดี